สวยมาก
จำได้ตอนนั้นที่มา
เออ
ช่วงโควิด ไม่มีคนเลย ตอนนี้เหรอคนเป็นหนอน
มาก เดี๋ยวเดี๋ยว พอเหรอ อ่ะมาสั่งจะกินอะไรดีเนี่ย รู้เหนื่อยอ่ะ
ก็จะเหนื่อยนะจ๊ะ
เหนื่อย ไม่เอา ไม่เอาพอเหรอ
อะไรนะ ใช่ฉันเอาพอ อาจจะไม่มีซุปอะไรเงี้ย
ข้าวไปเดี๋ยวก็ได้ เออ ไม่ต้องเหมือนกันค่ะ ไป
เหมือนกันนะคิดว่าอาหารเซ็ต
เลือกต่อไปก่อน แล้วเรามา
ออกไปแล้วเนาะ
ใช่ไปแล้วจ้า สวยมากพองสุดๆค่ะอมชมพู งง
สดนะสดมาก
งงมากออกช่องใจ
ไม่ใช่ช่องที่เพิ่งถ่ายมานานนะ
ไม่ได้นี่คือที่สองค่ะ งงอะ กินปลาหมดแล้วเร็วมาก อร่อยปะคะ
อร่อยค่ะ
เอออร่อยเนาะ
น่าจะมีน่าจะมีแบบ ก็เป็นแบบมีอะไรนะปูผัดผงกะหรี่กุ้งทอดกุ้งย่างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีซุปมีหมูมีปลาทอด
เดี๋ยวนะก็เคยเห็นรายการอาหารแล้วลองดูว่าอะไร
น่าเป็นก็ตอนปีใหม่อ่ะก็ตอนแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็ไม่ไม่นานก็เหมือนกัน
ทุกคนคือเรานัดไปกับพี่วาวว่าเออจะไปตลาดตอนเช้าด้วยกัน เลือกสภาพ แล้วเราบอกว่าไม่เกินแปดโมงครึ่งเราเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราเจอกันนะ แปดโมงเมื่อกี้เลยพี่วาวบอกว่าถึงแล้วไง กูรีบเลย กูรีบบูตูมเลย เขีย เดี๋ยวเราไป โอเค สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันที่ตลาด น้ำปลากระเด็นใส่ Yeah. อ่ะไม่ไม่ใหญ่ด้วย หรอ เออ ดูสิ แต่ใหญ่นะ เกือบกี่ครึ่งโลอ่ะ half กิโลสี่ร้อย ถูกไหม ถูกเหรอ อุ้ยน่ากินน่ะ ฉันเอาหนึ่งอันได้ไหม Can I have one more slice please?
เรียกบิว
<laughs> นี่อยู่นี่ยังไม่เสร็จ ทำให้เรียบร้อย ในห้างมันเท่าไหร่
สี่ร้อย
สี่ร้อย
อันนึงแล้วสี่ร้อยสี่สิบ
เขาขายเลยในห้าง
แถบแบรนด์ ว้าวก็มาจากในนี้แหละ
เออ ใช่ไง One more slice please.
บอกอาเต้
เออว่ะ Kuya, can I have one more slice of um salmon please? Can I have one more? Yeah, one more. One more. Yeah.
เอาตังค์มาสองพันห้า
หมดแล้วบ้าง
ดูซิจะหมดเท่าไหร่
หมดแล้วปะ
เอาเงินมาสองพันห้า
หมดแล้วค่ะ ตลาดเท่ากับ ถูก อยู่ อยากกินกุ้งว่ะ
เอาเงินมาสองพันห้ายังเหลืออยู่พันหนึ่งนะ
เลิศมากเธอ ขอใจกันก่อน แยกกับพี่วาว แยกกับพี่วาวแล้วนะคะ แล้วก็เราจะเดินกลับบ้าน แล้วเราก็กลับบ้านค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เอ่อที่ซื้อจากตลาดมาเนี่ยก็จะมีกุ้ง นะคะครึ่งโลสองร้อยสามสิบเปนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแซลมอนสไลด์ เอ่อราคาสองร้อยหกสิบ หรือสี่สิบเนี่ยจำได้ แล้วก็เลมอน สี่ลูกห้าสิบเปค่ะถือว่าถูก แล้วก็ผักพวกนี้ เอ่อจะมี นี่เรียกอะไรอืมหอมใหญ่ หอมใหญ่นะคะ บวกกับ อืม มะเขือม่วงแล้วก็แตงกวาแล้วก็หอมต้นหอมเล็กๆเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยร้อยสามสิบ เป ผักตอนนี้ถือว่าแพงนะคะสำหรับเรานะ แล้วก็เมื่อวานเราไปห้างญี่ปุ่นมา ได้เอ่อ Japanese sweet potato มานะคะ เป็นมันหวาน เดี๋ยววันนี้เราจะเอามันหวานเข้า เข้าอะไร เข้าหม้อทอด เอามันเอามันหวานเข้าหม้อทอดนะคะ แล้วก็กะว่าจะทำเป็น เอ่อกะว่าจะทำเป็น พริกแกงผัดหมูสับ พอซื้อหมูสับมาเมื่อวาน แล้วก็พริกแกงผัดหมูสับใส่มะเขือ มะเขือเมื่อวานนี้ แล้วก็ กินกับอันนี้มันหวาน ทุกคนอาจจะมองว่าแปลก แต่ว่าจริงๆมันกินได้นะ กินอะไรก็ได้ สวัสดีค่ะ ไปเปลี่ยนเสื้อมาเนาะเพราะร้อน แล้วก็นี่คือพริกแกง ที่เราแรปเอ่อซีนมาจากไทยนะคะ เป็นพริกแกงที่บ้านเราทำเองนะคะ สดมาก ใส่ไปเลย แล้วก็เผ็ดมากด้วย ยังไม่เสร็จนะ เสร็จแล้ว ทุกคนนี่คืออาหารเช้าของเรานะคะ แล้วก็ดูโอเพียจันโฮไปด้วย perfect สุดๆ สวัสดีค่ะทุกคน เราเพิ่งตื่นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งค่ะ เรานอนไปตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะ เอ่อ ปกติแล้วในวันอาทิตย์ของเราอะค่ะ เราจะตื่นเช้ามาหกเจ็ดแปดโมงอะไรเงี้ย ไม่หก เจ็ดแปดโมงนะคะ ตื่นเจ็ดแปดโมง แล้วก็จะไปตลาดเช้า ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านประมาณนั้น แล้วก็เดินกลับมา โดยทุกที่เนี่ยจะเดินกลับมา แล้วก็จะต่อรถไฟฟ้า แล้วก็ไปที่ห้างเพื่อไปซื้อของบางอย่างที่ ตลาดจะไม่มี เช่น ที่นี่จะไม่ เราไม่เคยเจอ ตะไคร้ที่ตลาดนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อนเราเคยเจอตะไคร้ที่ตลาดอื่นแบบเคยเจอของเคยเจอขิงข่าตะไคร้อะไรเงี้ยที่อื่น แต่ว่าที่เนี่ยเราเคยเจอแต่พวกเอ่อขิง ขมิ้นอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่าเราไม่เคยเจอ ข่ากับตะไคร้ในตลาดนี้ เราก็เลยแบบโอเคเราต้องไปซื้ออีกห้างหนึ่ง แล้วก็จะมีพวกบางอย่างเช่นหมูสับ ในตลาดอะไรเงี้ย เราก็จะไม่ได้ซื้ออะค่ะ ส่วนเรามันไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่ เราก็จะไปซื้อในห้างใกล้ๆตรงนี้แทนนะคะ แล้วก็เอ่อพอซื้อเสร็จเราก็จะกลับมา เราก็จะแวะร้านกาแฟสักหนึ่งแก้ว แล้วเราก็จะซื้อแวะแบบเป็นกาแฟเล็กๆนิดหน่อย แล้วก็เดินกลับเข้ามา แล้วก็ทำกับข้าวสำหรับหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เวลาเราทำกับข้าวนะคะ เราจะทำ เป็นแบบพอร์ชั่นใหญ่กินแบบหนึ่งอาทิตย์อะไรแบบเนี้ย แล้วก็หรือถ้าหากว่ากินเหลือก็จะ ไปถึงอาทิตย์หน้าเลยก็ได้ มันก็มีในในวีคนั้นถ้าเราทำซุปแบบหม้อใหญ่มากๆ แล้วก็แบบไม่ค่อยได้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ ไปได้ในอาทิตย์หน้าเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้สามโมงครึ่งแดดทุกคน ให้ดูแดด ก็คือน้องหมีก็คือโดนกริลไปแล้วนะคะ กริลแปดรอบ อันนี้คือเราเพิ่งเปิด เปิดม่านนะคะ เมื่อกี้ตอนนั้นคือปิดอยู่ ซึ่งร้อนมากแก แล้วก็พอทำกับข้าวเสร็จแล้วก็จะพักผ่อนนอน แล้วก็เอ่อนั่งดูหนังฟังเพลงอะไรเรียบร้อยให้จบจนประมาณหกโมง ครึ่งหรือหกโมงอะไรเงี้ย ก็จะเริ่มอาบน้ำเตรียมตัวนอนสำหรับทำงานวันถัดไปแล้วอะค่ะ แล้วก็ โทษค่ะ excuse me <laughs> แล้วก็เอ่อ ปกติไปทำงานนะคะ ก่อนไปทำงานตอนเย็นเราจะเตรียมเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้าหรือว่าทุกอย่างที่เราจะใช้สำหรับวันพรุ่งนี้ เพราะตอนเช้าจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างเร่งรีบนิดนึงสำหรับเรานะคะ เพราะเราอะต้องเดินไปขึ้นรถเมล์อีกประมาณสิบห้านาทีจากบ้านเราไป ฉะนั้นต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็เผื่อเวลาไว้อะค่ะ เอางี้ถ้าหากว่า บล็อกหน้า ถ้าหากว่าเราได้ ได้มีโอกาสได้ถ่าย การเดินทางเราจากบ้านไป ไปที่ทำงานนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้พอก่อนนะคะสำหรับ vlog นี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ บาย